ถามว่าทำไมต้องเรียน อ้าว ไม่เรียนก็ไม่รู้สิ แล้วเรียนไปทำไมอ่ะ เรียนไปทำงานหาเงินมาใช้ในครอบครัวใช้เพื่อตัวเองใช่ไหมล่ะ แล้วถามว่าจะเรียนสาขาไหนดี อันนี้ก็ต้องถามกลับไปว่า แล้วเราวางอนาคตตัวเองไว้ยังไง อยากทำงานที่ไหน ทำอะไร อยากเป็นนายตัวเอง อยากเป็นนายคนอื่น อยากทำงานให้กับคนอื่น หรืออยากทำงานให้กับตัวเอง อันนี้ก็ต้องถามกลับมาที่ตัวเองละ แล้วสาขานี้คือสาขาอะไร ยังไม่รู้จัก นั่นไง เห็นไหมล่ะ สาขานี้เขาเรียกว่าสาขาวิชานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพ ได้วุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะ เรียนที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี แล้วถามว่าสาขานี้ยากปะล่ะ เรียนยากไหม ตอบได้ง่ายๆ ถ้าตัวเองชอบก็ไม่ยากหรอก มันก็เป็นทุกสาขา เรียนสาขาอะไร เรียนที่ไหน คณะอะไร มหาวิทยาลัยอะไร ถ้าบอกว่าตัวเองไม่ชอบมันก็ยากทั้งนั้นแหละ ถามว่าสาขานี้เรียนอะไร เราเรียน 2 ผลิตภัณฑ์หลักๆเนาะสำหรับผลิตภัณฑ์สุขภาพก็คือผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เรียนอะไรบ้างเรานึกถึงผลิตภัณฑ์1ตัวนะผลิตภัณฑ์1ตัวหนูต้องรู้อะไรบ้าง 1 มาเลยการเลือกวัตถุดิบ เราเลือกวัตถุดิบเป็นนะวัตถุดิบที่เราใช้เราก็จะเน้นพวกสารธรรมชาตินะใครที่รักธรรมชาติเราก็มาดูกันเฮ้ยสารธรรมชาติมีอะไรบ้างมันน่าสนใจตรงไหนเอามาประยุกต์ใช้เป็นวัตถุดิบในผลิตภัณฑ์สุขภาพได้ยังไงนะเรียนวัตถุดิบเสร็จตั้งสูตรตำรับได้ สูตรตำรับเป็นแบบไหนครีมโลชั่นนะเป็นแบบเม็ดเป็นแบบแคปซูลเราต้องเรียนทั้งหมดเราเรียนตั้งสูตรตำรับแล้วทำเป็นนะทำเป็นประเมินได้นะประเมินได้ประเมินอะไรประเมินกายภาพประเมินเคมีประเมินทุกอย่างนะคะประเมินเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อประเมินแล้วคุณขายได้ไหมล่ะนะเราก็มาเรียนกันนะเราจะขายยังไงเราจะเป็นผู้ประกอบการที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพทำได้ขายเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเรียนกัน ถามว่าเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวไหมไม่เราจะไม่ทำแบบนั้นเราจะมีเรียนทั้งในมหาวิทยาลัยแล้วก็ในสถานประกอบการด้วยสถานประกอบการที่ไหนก็โรงงานอุตสาหกรรมเนาะทั้งโรงงานเครื่องสำอางแล้วก็โรงงานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราจะได้เรียนในทุกๆที่แล้วแต่ว่าเราอยากเรียนอะไร เรียนไปแล้วไปทำอาชีพอะไรนะไปเลยลูกไปเลยโรงงานเครื่องสำอางโรงงานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะหรืออยากจะเป็นผู้ประกอบการอยากทำอะไรอยากไปนั่งคิดสูตรอยากไปนั่งควบคุมคุณภาพอยากไปเป็นคนผลิตเนาะหรือนะเป็นนายตัวเองจบเลยเปิดโรงงานเองหรือนะมีหรือเยอะเหลือเกินนะ ก็ไปเปิดกิจการของตัวเองแค่นั้นแหละไม่ต้องไปพึ่งใครพึ่งตัวเองนี่แหละจบ อ้าวเรียนสาขานี้ถามว่าจบไปจะตกงานไหมไม่ต้องคิดอะไรมากเอาง่ายๆเลย ใช้อยู่ไหมเครื่องสำอางอะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นยังไงบ้างกินกันอยู่ไหมดูคนรอบข้างรอบตัวถ้าวันใดที่เราไม่ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เลยนั่นคือแสดงว่าคุณตกงานแต่กลับมาคิดดูตอนนี้เป็นยังไงบ้างเทรนด์โลกทุกคนใช้หมด นั่นแหละถามกลับไปแล้วมันจะตกไหมงาน ถามว่าเปิดรับรอบไหนบ้างจะมาเรียนเนี่ยตอบเลย TCAS 1 ถึง 4 ถามว่าให้สมัครช่องทางไหนแอะดูนี่อยู่นี่สมัครนะมาเรียนเลยนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจบแล้วมีงานทำแน่นอนชัวร์